สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา ดอยผาหมี กับเมนู วันนี้หมีชวนกิน ยำผักอาข่า อันนี้ก็จะมี ข่า ถั่ว พริก แล้วก็ผัก ที่เราประมาณนี้ ผักอะไรดี ผักกาด ได้อยู่ อร่อยไหมคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ